Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my
ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะผมมีเพจแนะนำนั่นเองนะเป็นเพจรับซื้อขายรหัส ROV นั่นเองนะแอดมินต้น ที พี เจ็ด เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมนะฮะก็วิธีการสอบถามข้อมูลก็กดไปที่ข้อความแล้วก็เขียนไปเลยนะครับผมนะสนใจรหัส ROV นะครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามอีกแล้วนะครับผมนะฮะผมก็จะมาเขาเรียกว่าอะไร combo ของ support ตัวใหม่นั่นเองนะซึ่งมันไม่ใช่มีแค่ล็อกซี่ตัวเดียวนะที่จะสามารถ combo กับตัวนี้ได้นะซึ่งมันมีหลายตัวมากนะเดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูทีละตัวเลยนะครับผมนะก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมกันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคเราไปลองดูตัวแรกกันเลยดีกว่าเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะตัดไปดูในเกมอีกทีนะครับผมฮัลโหลผมลืมแนะนำเพื่อนผมอะ
เออ อ้าวอะไรวะ
<laughs> ลืมลืมโทษเพื่อนโอ้โห
เออไปแล้วไม่เล่นแล้วไปแล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิลืมโอ้โหลืมแนะนำเพื่อนผมนั่นก็คือน้องแซมคนเดิมนะครับผมนะฮะโอเคนะตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมนะก็ตัวแรกเป็น The Flash นะครับผมก็น่าจะรู้นะเป็นใช้ skill หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็น่าจะแบบ combo ได้ง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปอยู่ไกลๆไปอยู่ไกลๆแล้วลองวางดู
ไปอยู่ตรงตรงนี้ดีกว่าไหมตรงระหว่างเนี้ย
เฮ้ยไกลไปเปล่าวะ
เอ้ยได้อยู่ไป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 
เออวิ่งครึ่ง map เว้ยมึงเห็นไอ้บ่อน้ำเปล่าวะของกูเห็นเป็นสีม่วง
ไอ้บ่อน้ำเลยวะ
บ่อน้ำอ่ะไม่เห็นเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอ้าไอ้เหี้ยไม่สนใจกูเลยแต่ได้
วางเดี๋ยววางให้นะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางเลยวางเลย
วางละโอเค
เออเออ ว้าปู
เออ ปุ๊บ
เดี๋ยวกูลองวิ่งมาได้กูลองวิ่งมาปู
เฮ้ยกลับมา เออวิ่งมา โอ้
The Flash โอ้โหโคตรไกล
เอาว่ะ เฮ้ยมามาต่อไหม
อีกรอบ ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบเลย
ได้ยัง ได้ยังโอเค
เฮ้ยยังนี่เอ้ยทัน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 
วางละ อ้าว ทันอยู่ทันอยู่ปุ๊บ
อืม
เดี๋ยววิ่งมา
วิ่งวิ่งทะลุครึ่ง map เนี่ย
โอ
The Flash ก็สามารถที่จะ
้
combo ประมาณนี้ได้ครับก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะ
เออ
<laughs> ก็มาทำขำๆนะ
ไม่เอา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 ไว้ก่อนที่แบบจะเป็นเวลสี่ไง
เออใช่ใช่ใช่ไว้ขำๆขำๆโอเคโอเค
ตัวเนี้ย กูกูมันอยู่กูมันอยู่กู โอเคเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งกด skill แรกก่อน
อ่าแล้วกูก็ใช้ skill
อ่าโอเคก็ใช้ skill แรกใช้ skill แรกใช้ skill แรกโอเคแล้วอันแล้วไป
แล้วก็กลับ
ulti แบบกู
อ่าแล้วก็วิ่งกลับ
เออแล้วก็กด ulti เออนั่นแหละปอสองรอบเข้าใจปะ
มันอย่างนี้นี่เอง
เข้าใจไหม
โอ้ เราใช้ได้หลายหลายรูปแบบ
เออคือเอาไว้แบบ
หลายรูปแบบแต่โอเคนะฮะตัวต่อไปก็คือมาหลอดมึงทำอะไรมึงนี่มึง warp กลับบ้านในจะได้ต่อต่อไปก็คือมาหลอดนะครับผมผมจะใช้
ไม่รู้
ulti ของมันนะผมจะลองกระโดดข้าม map ดูนะฮะว่าได้บอกไม่ใช่ข้าม map ไปทะลุที่อื่นนะก็ครึ่ง map เออ ไม่มันมันไม่ใช่ครึ่งแบบเดียวคือมันจะไกลเท่าไหร่ก็ได้นะเท่าที่อ่า roam เราจะวางได้นะครับผม
ไปเคลียร์กลางไหมไปเคลียร์กลางเลยเดี๋ยวกูไม่โดด
เออโอเคโอเค คือมันต้องรอผมเวลสามนะครับผม ผมก็ฟาร์มก่อนเออสี่
สี่ดิ
ลืมลืมลืมเห็นมีสาม skill ไง
<laughs>
ไอ้เย้ยลืมได้อย่างไรนี่กูมาสี่แล้วมามานี่เลยมานี่เลย
โอเค
ลุ้นลุ้นลุ้นผมคือคือมันมันต้องแบบอะไรวะยากนะทำยากนะมาหลอดอ่ะ
เดี๋ยว เนี่ยมึงยืนยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางตรงที่มึงยืนโอเควางละวางละวางละ
เออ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  เอาเลยวางเลยวางวางวาง
น่าจะได้เลยกูมั่นใจ
เฮ้ยว้าว
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยดูในแบบดูในแบบดิ
เอ้ยเหี้ยคือแบบวูบโคตรไวเลยวับมาเลย
เออมันมันบินมาเลยเว้ย
ไอ้ บินมาหลอดบินได้
นี่ไง ปลาหลอดมีปีกนี่แหละของจริงหรือเอานี่ก็ได้
เอ้ยเนี่ยมาหลอดของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนตรงนี้ได้แล้วแล้วแล้วไม่ต้องโดดไปป้อมเดี๋ยวตาย
เออเดี๋ยวรอรอรอกูดาวก่อน
เดี๋ยวโดดมึงโดดไปตรงที่กูยืนเนี่ยเห็นไหมเออ
รอกูดาวก่อนเฮ้ยการีมา
เฮ้ย มันมาได้ไง
ไอ้บาลอดยี่ไป คือมันไวมากเลย
มีกี่วิอะ
เดี๋ยวออกรถคูดาวด้วยดีกว่า รองเท้ารถคูดาวดีกว่า มาพอละ ไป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 ไกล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 
เฮ้ยชินมามางี้มายืนกูมายืนกู
อ่ะเออ
เพราะสุดท้ายยังไงคือมันก็ต้องโดดมาตรงนี้เว้ยเพราะว่าเดี๋ยวมึงเดินไปในป้อมมึงตายไง
เออ
อันเนี้ย
เอ้ยข้างล่างให้ให้คนดูเห็นใช่ไหมเออวางเลย
โอเค อ่ะโอเคอ่ะวางละ โอเค เตรียมโดดเพื่อน
ว้าวตูมโอ้โห
เออโอ้ โอ้โห
ไอ้เหี้ยคือมันไวมากเลย
อุ้ย มันมันเป็นเอาแผนเอาไว้แบบมันมันเติมเลือดมาหลอดได้ดีมากนะจากแบบใกล้ตาย
<laughs> เพื่ออะไรวะเดี๋ยวนี้ก็มา combo combo ให้ดูเฉยๆนะก็
ไม่ ไม่คือแบบ อย่างเช่นนะกูว่าถ้าถ้าเป็นในแรงจริงๆอ่ะสมมติว่ามาหลอดเราเนี่ยเลือดโลแล้วใช่ไหมแล้วแบบมาหลอดเรากำลังตายเนี่ยเราวางเราวางให้มาหลอดเราเลยเว้ยแล้วก็มาหลอดเรียนติมาดีไหมถ้าเล่นกับเพื่อนอ่ะก็คือมาหลอด
เออ เออ ใช่ใช่ แล้วมันก็มาเติมไฟได้โคตรไว
คือคือคือเหมือนเป็นการแบบฮิวเลือดฮิวเลือดภายในพริบตา
เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตง่ายๆเลยเดี๋ยวสาธิตง่ายๆเลยแซม
เออคือมันมันมันทำง่ายรู้สึกรู้สึกแบบ
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะเข้าในป้อมแล้วเกือบตายเว้ย อะไรวะ
ได้ได้เออ
แล้วกูก็จะโดดเข้าไปในป้อมเว้ยสาธิตอันนี้คือผมจะสาธิตแบบแบบง่ายๆนะถ้าแบบมาหลอดเลือดโล
เออ สาธิต ไป ตีไอ้ไอ้ไปไปโดนป้อมไปเลือดโลดิ
เออเออกูกูจะทำงั้นเลยเว้ย
เออ
โอเคฮะเรามาลองดูกันครับผม <laughs> โอเคโอเคกูต้องกดอันติใช่ไหม
วาง โอเควางละ เออ อันติปุ๊บเนี่ยนะ
ดูฮะโอ้โหเลือดเต็มแล้วเข้าไฟต่อนะฮะโอ้โหเป็นไงแล้วเฮ้ยแล้วติด
เนี่ยเออเข้าไฟต่อ
buff วิ่งไวด้วยนะประเด็นเห็นปะ
ใช่ มันคือติด buff วิ่งไวปุ๊บสามารถเข้าไปฟันได้เลยเว้ย
ใช่ใช่คือคือเอาง่ายคือแบบมันสามารถเติมเลือดเพื่อนแล้วก็กลับมาไฟได้ต่ออีกรอบ
วิ่งเข้าไปฟันต่อได้เลย คือเวลาเล่นเล่นกับเพื่อนแหละมันจะโกงนี่เพราะว่าเหมือนเหมือนมาหลอดเป็นอมตะยิ่งเป็นมาหลอด
ใช่ใช่ใช่
late game ไม่ต้องพูดถึง
เออโอ้โหคือเอาง่ายคือแบบโดนลุมเลือดโลเงี้ยกลับบ้านปุ๊บมาเติมโดดกลับมาอีกรอบโหกูว่ามีร้องอ่ะ
เออ อยู่ๆก็ warp มามาในเซลวีอ่ะเออศัตรูก็งงเฮ้ยอะไรวะ
เออโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับผมนะเฮ้ยมึงจะเอาอีกรอบไอ้สัสไอ้กูอีกห้าวิอีกนิดเดียวเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปโอเค
เดี๋ยวลองสาธิตแบบ
มาละ
ป้อมแบบทีเดียวป้อมยิงผมตายเลย
อ่ะเออ เนี่ย เดี๋ยวอันนี้การชินเดี๋ยวพอหลังจากที่วางปุ๊บมึงกันติปุ๊บแล้วมึงปาดแล้วเว้ย
อะไร
เข้าใจปะทำทำเนียนปาดเหมือนเฮ้ย
เออเออเออ ไม่ตายไม่ตายคลิปจะยิงกูตายแล้วรีบๆดิ
อ่ะอ่ะอ่ะอยู่อ่ะอยู่นี่โอเค
มึงมึงมึงในป้อมเลยเอา
วางแล้ววางนี่ก็ได้เดี๋ยวมึงโดนโดนป้อมนี้เออเนี่ยมึงโดดปุ๊บอ่ะปาดเลยปาดเลยปาดเลย
เออ ว้าวโอ้เหมือนว่าเลือดเต็มเลยฮะคือปกตินี่
เออเนี่ยเนี่ย
มันต้องตายนะเอาจริงๆแต่เลือดผมเต็มก่อนนะกูว่าคนอะไรว่าคนโดนหรือว่าฝั่งตรงข้ามใครที่ไปเล่น
ใช่ เลือดเต็ม
combo นะมีร้องโปนบ้างอะเอาจริงๆ
ใช่มีร้องมีร้องอยู่
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มึงจะตายแล้วไม่ใช่หรือว่าอะไรประมาณนี้
คือมันจะเป็นตัวที่เป็นตัวโรมที่น่ารำคาญที่สุดแล้วตัวเนี้ยเขาเลยเขาเลยจะแก้บั๊กอีกเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าฮะทุกคนโอเคนะตัวนี้ก็จะมาลองเซฟิสดูนะครับผม ulti เหมือนกันลองดูว่ามันสามารถที่จะ combo กับตัวใหม่ได้หรือเปล่าฮะอันนี้ เช่นเดิมฮะรอเวลสี่
ด้วยด้วย
โอเคมา กูโอ้โห
ตรงนี้ตรง
กูต้องแบบกูไม่น่าได้บอกว่าเซฟิสอะลองดูมามามาวางเลย
รอตอนที่มันกำลังว่าพอดีกดกดอันตีเลยเว้ย
เออเออ
วางละ มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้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 เซฟิสได้ <laughs> โอ้เฮ้ยจะ combo ได้หลายตัวเลยเอเลนดอร์มูลามูลา
เฮ้ย ได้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  เฮ้ย เฮ้ยชินงั้นชิน ชินถ้าถ้าถ้าอยากลองดูว่ามันมี damage แล้วเดี๋ยวมึงโดดใส่ creep อะ
เออเออเออ
มึงอยู่นี่นี่อยู่นี่อย่างนี้โดดใส่ creep มันจะชัวร์กว่า
เผาละเผาละ
โอเค ดีนะเซวิตมันไหนนี่ก่อน
มึงวางตรงที่กูยืนเลย
เออน่ะโดดใส่ creep มันจะชัวร์สุด
เฮ้ยโดนเนี่ย
เออ
damage โอ้
ได้ได้ได้เออมันมันมันเอ้ยมันโอเคนะเว้ย
โอ้ โอ้โห เฮ้ยเติมเลือดไฟได้หลายตัวมากเลยครับทีมมิ่งมีเซฟิสมาหลอดอะไรพวกนี้
เออโกง โกงจัดเลยนะเว้ย คือแล้วแล้วไอ้ตัวลมใหม่มันกะง่ายนะที่มันมีขอบอะ
เออเอาเอาเอาอีกรอบอีกรอบ
ตรงตรงนี้ก็ได้โดดโดดเข้าไปในป้อมแล้วกันนะ
อีกรอบ เออเออ
โดดโดดโดดโดนคลิปแล้วกัน เออ
ไม่โดนโหเหี้ยความเร็วแสงกลับบ้านไปวิหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้เลย
นั่นแหละ โดดด้วยความเร็วแสงวะ
เออ เออลอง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 มา combo กับซิลดิ
เออลอง combo กับซิลก็ได้ไม่ไม่ไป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 ลอง
<laughs> เพื่ออะไรวะ
combo กับ bot กับ bot น่าน่าจะได้อยู่อะเดี๋ยวลองดูดิ
เออเออ มึงจะเอาอีกเหรอมั้ง
เออลองดูลองดู ปุ๊บ
เออเนี่ย
เออนะ เนี่ยนะก็คือมันได้
มึงมึงมึงเห็นกูแบบปกติเลยป่ะหรือกันวะ
อ่ามันอยู่กับที่แต่ว่าเลือดมันเลือดมันเด้ง
มึงเห็นกูหายไปวิบนึงป่ะ
ไม่ไม่หาย
มึงมึงมึงเห็น มึงไม่เห็นกูหายเหรอ
ไม่ไม่เห็นหายแต่ว่าเลือดมึงเด้งขึ้นมาอยู่เลือดมึงก็เด้งขึ้นมาเลย
อะไรวะเฮ้ยเออเฮ้ยแต่มันแต่แต่หน้าจอกูมันมันกลับไปอยู่ที่ฐานเลยเว้ย
เออ คือเหมือนเหมือนอยู่ที่เดิม เออหน้าจอกลับแต่ว่าทางในที่ที่คนเห็นนะมันเป็น
เออเออ เออโอเคเดี๋ยวไปลองตัวต่อไปกันดีกว่าฮะ โอเคนะฮะรอบนี้ก็เป็นมูลาดนะครับผมนะโอ้ skin อย่างเท่ฮะมาวางเลย มูลาดก็ combo กับ skill หนึ่งนะครับผมนะก็
วางมา
เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็กลับไปอีกทีวุบโอ้
เออเนี่ย แล้วก็กลับมาปุ๊บเห็นนะ
โคตรไกลนะฮะ
เออคือคือคือเหมือนเก็บ stack ตั้งไว้ก่อนอ่ะเก็บ stack ตั้งไว้ปุ๊บแล้วก็กลับมาปาด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ วับรอบแรกก่อนเออ
มึงตีมึงตีตั้งไว้ก่อนตีไว้สักหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง
warp warp เลย
สอง สามมึงรีบอะแถม
สาม warp เออเอามึงมึงรีบเก็บครบสี่ไงอ่ะแล้วก็กลับมาแล้วก็ชิงวิ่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 งเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงปุ๊บแล้วก็กลับมานี่ <laughs> เพื่ออะไรวะ
เออนะ คือเอาไว้มันมันมันก็ได้นะแต่ว่ามันจะ
เออจะไปเลยจะได้ไปไปลองตัวอื่นมา โอเคนะฮะตัวต่อไปก็เป็นเอนโซอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะก็ถือว่าเป็นแถมก็แล้วกันนะครับผมนะ ซึ่งตัวไอตัวแบบซิป
เป็น
อะไรอมบัฟอะไรอย่างงี้ก็คือมันทำได้อยู่แล้วฮะใช่ไหม
นี่ลองกับบัฟฟ้าบัฟฟ้าบัฟฟ้ากันละ
เออ
มันจะมาไหมวะ
ไม่รู้
อ่ะอ่ะลองมาคลิปกันนะอ่ะโอเค ลองไป <laughs> ปุ๊บงัด
เอ้ยไม่มา
เอ้ยไม่มาไม่มาไม่มามันอยู่กับที่
เออ เออก็ถือว่าเอนโซไม่ได้นะครับผมสำหรับใครที่ขอมาก็ทำไม่ได้ลองอีกรอบดิเฮีย
อีกรอบอีกรอบหรือว่าหรือว่าลองลองไอ้ฮีโร่ไหมฮีโร่
เอออีกรอบอีกรอบ เออ เอาจริงคลิปก็ได้แล้วนุ้ยวางเลยวางเลย
วาง <laughs> เกี่ยวไม่โดนอ่ะเออ เนี่ยงัดตอนนี้เลย
เออไม่ได้เฮียมันเดินหนี
เฮ้ย
มันเดินหนีก่อน
มันน่าจะ มันน่าจะล็อกเป้าอะไรอยู่แล้ว
เออเอาคลิปเนี่ยแซมลองเอาคลิปก่อน
เออลองกิฟไปนะ วางละ
มึง ใกล้เอ้ยไกลเกินไอ้สัส
เฮ้ย
อะไร
ตกใจอะไรอยู่เมื่อกี้บัฟฟ้าอยู่บัฟฟ้าก็หาย
ใช่เหรอ
เอออยู่ก็บัฟฟ้าก็หายแล้วก็อยู่ก็กลับมา
จริงปะนี่ มึงมองมันมองไม่เห็นหรอมึงมองไม่เห็นหรอ
เออน่าจะน่าจะใช่มั้งอ่ะลองลองดูลอง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ลองคลิปเล็กนี่หรอมา
ปุ๊บ
เฮ้ยมา
เอาเนี่ยเนี่ยบัฟบัฟหายมา
เฮ้ยมาเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันต้องเป็นเสี้ยววิ
<laughs> เออ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยคลิปหน้าอาจจะมีคอมโบเอนโซทุกคน
เออเนี่ยเชนมึงเล่นเอนโซเลยเว้ยเพราะว่ามึงเป็นคนที่เล่นเอนโซน่าจะโอเคละ
ใช่เหรอว่ากูเล่นเอนโซโอเคเหรอว่าไอ้แต่
มันน่ามันน่าจะระระระยะเท่าๆกับนี้เลยเว้ยระยะเท่าๆกับ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองกับฮีโร่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจเฮ้ยไอ้ที่ถ้ากูทำปุ๊บช่องอื่นแม่งไปทำตัดแน่เลยวะไอ้เฮ้ย
เออ
ช่างแม่งเถอะทุกคนถ้าเห็นช่องไหนทำนะครับผมนะให้คิดเลยว่าผมเป็นต้นคิดนะครับ
จริงๆคือง่ายๆนะบอกตรงนะว่าถ้าเขาจะทำจริงๆเขาต้องเก่งพอเว้ย
นะ เดี๋ยวขี้ต้องเก่งพอวะ
เพราะว่าเพราะว่ามันพอๆกับล็อกซี่เลยอะ
ขิงเลยฮะใช่ขิงขิงเลยฮะใครใครจะทำนะต้องเก่งพอนะฮะ
พอๆกับล็อกซี่เลย ใช่ต้องเก่งพอนะ
ก็เทียเลย เฮ้ยมันชอบหนีอ่ะโอ้โหเนี่ยคือมันยากนะคือมันหนี
เนี่ยอ่ะลองดู มึงมึงอยู่ในป่าดิอยู่ในป่าดิ
จะดักอย่างนั้นหรือดักบอทงั้นหรือ
<laughs> ก็อยู่ในป่าดิ รอมันเคลียร์แล้วมึงค่อยออกไปแน่เดี๋ยวกูวางให้
เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นชิบหายเลย
อยู่ในป่า เนี่ยมาทำได้มันจะสนุกอย่างนี้แหละเว้ย
มันเมื่อไหร่มันจะมาวะ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ดักคลิป
ไอ้ขนาดบอทยังยุ่งยากขนาดนี้มึงคิดดูกันละกัน
จริงๆน่าจะลองสามตัวไม่เป็นไรเอาเอาเอาตายหรือเปล่าหรือบอทไปเอาฟ้าไหมวะ
เอออ๋อมันหายหัวไปไหนวะ
นั่นดิ เออ อ้าวหายทุกคน
เอ้า
บอทบอท error เออลองวิ่งไปดูดิเออดักมาดิ <laughs> เฮ้ยพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเอาโอเค
เอ้าเอ้ามายืนนิ่งเร็วๆแซมจังหวะนี้เลย มึงวางในบอร์ดตรงนี้เออ
อ่าอ่า เกี่ยวให้โดนปุ๊บงัด
ไม่ทันวะ
เอ้าไม่ได้ไม่ได้เอ้ยไม่ได้ยืนถ้ายืนนิ่งอย่างนี้สบายเลยมามาต่อมาต่อ
เอ้ยมันนิ่งเหรอเอ้ามันนิ่งได้ไงวะ
เออเออมันนิ่ง
มันรู้ว่าเราจะ combo เฮ้ยให้มันได้อย่างงี้ดิวะ
มันน่ามันน่าจะบั๊กกับเมื่อกี้อะ
ใช่เหรอ
ที่มันที่มันงงมันงงอยู่
เฮ้ยงอดโอ้ยบอทงงเอาเอาเลยแซม
วางละ เกี่ยวให้โดนก่อนแล้วค่อยงัดเอองัดปุ๊บเอ้ย
ไม่มาวะ ต้องรออีกรอบ
ไม่ไม่มึงต้อง ต้องตอนตอนที่มัน warp พอดีอะมึงกดเลยเว้ยตอนที่มันกำลังจะ warp
โอ้งั้นยากกว่าล็อกซี่พันเท่าเลยแซม
ไม่คือตอนตอนที่มันมันครบครบพอดีอะกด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 ก่อนที่มันครบประมาณเสี้ยววิอะ
มามามาเอาอีกรอบ
โอเค ติดชิปเอ้ยได้วะเนี่ยกดเลย
เฮ้ยมามาว้าว
เห็นไหมมันไปเห็นไหมเขาเขาเข้าใจอะไรไหมคือก็คือพอพอมันประมาณเสี้ยววิจริงๆอ่ะมันจะมันจะเป็นแบบก่อนจะถึงก่อนจะถึงเสี้ยววิอ่ะกดเลยเว้ย
เออ โอ้ โอ้โห
มัน
เฮ้ยถือว่าคลิปนี้มีผลสรุปแล้วฮะเอนโซโกงที่สุดตัวเหล่าในในเหล่าตัวที่
เออ
combo ในคลิปนี้ได้นะฮะ
ใช่
คือมันโกงโกงไอ้โกงพอๆกับล็อกซี่เลยนะครับผมนะแต่ตัวนี้มันจะยากกว่าล็อกซี่นะครับผมนะฮะแล้วก็
เออ
แต่มันมันก็ชดเชยได้คือล็อกซี่มันต้องรอ ulti นานไงใช่ปะแต่นี่คือไม่จำเป็นต้องรอนาน
ใช่
คือวิ่งไปปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็วับประมาณนี้ได้เลยโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะคือเอาจริงมันมีหลายตัวที่สามารถ combo ได้นะผมจะขี้เกียจนับไอตัวที่มันวับวับอะใครวะ เหมือนมูลาดเงี้ยเอเลนดอร์
เพราะไงคือ เออมันได้อยู่แล้ว
ดาซี่อะไรเงี้ยคือมันมันได้แน่นอนอยู่แล้วฮะเออ ผมก็เลยขี้เกียจทำอืมไม่ได้หรอกก็สำหรับเอนโซนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากดูคลิปแบบเป็นคลิปหน้านะครับแบบคลิปเล่น ห้าห้า เลยนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้หรือว่ากดไลค์คลิปผมนะสำหรับใครที่ท่านผู้ชมใครเห็นช่องใครที่ทำนะให้คิดว่าเป็นช่องผมนะที่เป็นคนริเริ่มนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ย
เออ
เขาเรียกว่าหวง
คือมันไม่มีใครทำหรอก
เออหวงคลิปหวงคลิป
มีแต่พวกเรา
<laughs> โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมบายนะฮะ
หัวหวงจัด